อ่ะ
อ่ะแชร์มา
ครับแชร์ได้เลยครับ
โอเค
เห็นไหมครับ
เห็นครับ
อืมอ่ะสไลด์แรกเนาะเออก็คือเมื่อประมาณ สิบเจ็ด ตุลาเนี่ยครับ ประมาณ สามสี่ วันก่อนเนาะของบลูมเบิร์กนะครับ รายงานว่ารัฐบาลไนจีเรียมีไอเดียพุ่งกระฉูดนะครับ บอกว่าจะแจกเงินให้ครัวเรือน สิบห้า ล้านครัวเรือนนะครับ จะใช้งบประมาณประมาณ หนึ่งจุดห้า billion ดอลลาร์นะครับ เนี่ยหน่วยดอลลาร์นะ ก็ประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาทเนาะให้กับคนเนาะเฉลี่ยแล้วเนี่ย
หึ อืม
ทุกคนน่ะอ่ะตีเป็นเงินไทยจะได้เห็นภาพคร่าวๆ จะแจกเงินครอบครัวละ หนึ่งพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน อืม แล้วได้ทุกทุกครัวเรือนเลยก็คือสิบอ่าสิบห้า
อืม
million household เนาะเขาบอกว่าไอ้เนี้ยเงินไอ้ตัวเนี้ยมันจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ มันจะเกิดอะไรการหมุนเวียนสามเท่าอะไรแบบเฮ้ยคุณคุณนะ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เขาก็เลย แจกเงินเนาะ เอ้ยทำไมเขาต้องแจกเงิน อ่า เรามาดูตัวเลข inflation เขานิดนึงนะครับ เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วครับ inflation ก็คือเงินเฟ้อของไนจีเรียเนาะ มันก็พุ่งขึ้นจาก ยี่สิบ ต้นๆนะครับ ณ ตอนนี้มันก็มาละ ยี่สิบ ปลายๆแล้วนะครับ ประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่า ก็นั่นแหละ เขาบอกว่าประชาชนเดือดร้อนไง อ่า เราต้องมีเงินไปช่วยครอบครัวเขาอย่างน้อยอ่ะ อย่างน้อยเขาอ่ะจะได้มีอาหารกินบนโต๊ะ อ่า เราจะได้ ensure ได้ว่าเด็กมีอาหารทาน แต่ว่าให้กี่เดือน ให้สามเดือน อ่า หมดสามเดือนแล้วทำยังไงต่อ เออ ไม่รู้เหมือนกัน ก็เป็นคำถามให้ฝากไปคิด นั่นแหละ ที่ผม อ่า อันนี้ความเห็นโฮมแล้วนะ ไอ้ที่มันแจกเงินอ่ะนะครับ คือสรุปว่ามันเอาเงินมาจากไหนแจก คือมันไม่ได้แจกเป็น ยู เอส ดอลลาร์ มันแจกเป็นในในเงินไนจีเรียนั่นแหละ อีไนล่าอะไรของเขาอ่ะ อ่า นั่นแหละ มันมันเขาพยายามให้ใช้ไอ้ไนจีเรียดิจิตอลอันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆจำได้ก็อีไนจีเรียเนี่ยมันอ่า implement นะครับอ่า ซี บี ดี ซี เนาะก็คือ Central Bank Digital Currency ของไนจีเรียนะครับ ก็คือทำยังไงให้คนอยากจะใช้รอบนี้คือใช้วิธีการแจกกันเลย เจ็ดหมื่นห้าพันไนจีเรียของมันอะแต่คุณต้องใช้ ซี บี ดี ซี นะอ่าแล้วก็ให้ประมาณ หนึ่งพัน บาท ไม่คิดเป็นเงินไทยนะครับเออก็เป็นอีกความพยายามหนึ่งแล้วกันที่เขาจะพยายามผลักดันให้คนใช้ e ไนล่ากันนะครับ ซึ่งไนจีเรียเขาไม่ใช้เงินประจำชาติเท่าไหร่เนาะเขาไปใช้ดอลลาร์อะไรกัน เพราะว่ามันอย่างน้อยมันก็รักษามูลค่าได้กว่าเงินไนจีเรีย ก็จะเห็นได้ว่าเงินไนจีเรียมันมี inflation ค่อนข้างสูงเนาะอ่ะนั่นแหละแต่ประเด็นที่ผมอยากจะชวนคิดอีกอันหนึ่งก็คือว่าเอ๊ะทำไมมันมี inflation นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไปดูงบประมาณที่รัฐบาลเขาพิมพ์นะครับ ใช้ในการบริหารรัฐบาลนั่นนู่นนี่ มันก็พิมพ์เงินนั่นแหละ แล้วไอ้เงินที่ หนึ่งจุดห้า billion ดอลลาร์เนี่ย มันก็มาจากไหน มันก็มาจากพิมพ์เงินเป็นเงิน e ไนล่าถูกไหม แล้วสุดท้ายแล้วอ่ะมันช่วย subsidize สามเดือนหลังจากนั้นอ่ะ ประชาชนมันก็เจอเงินเฟ้อที่มันเพิ่มขึ้นจากการเสื่อมมูลค่าของเงิน จากเงินที่มันพิมพ์ขึ้นมาอีก ตัวเลข inflation ผมว่าไม่ใช่แค่นี้ คือขนาดที่ประเทศบางประเทศแถวแถวเอเชียนะครับเขารัฐบาลเขาบอกว่าจะพิมพ์เงินห้าแสนล้าน
อืม
ถ้าใครบอกว่าเป็นประเทศไทยนี่ผมตีมือนะบอกว่าประเทศแถวแถวบ้านเออ inflation หรือว่าเงินค่าเงิน inflation อาจจะยังไม่ขึ้นเพราะว่าเขาคุมตัวเลขเก่งก็ไม่ใช่เขาอ่าไม่มีไม่มีไม่คุมตัวเลขเก่งไม่ใช่นะอ่าเขาอ่าแต่ว่าเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์เราก็เห็นแล้วอะว่ามันอ่อนค่าแค่ไหนจากต้นปีมันกี่บาทเอ้ยโทษทีต้นปีมันเท่าไหร่ปลายปีมันเท่าไหร่ใช่ไหมมันขนาดไม่ได้เริ่มพิมพ์นะถ้ามันพิมพ์มาแล้วอะมันเออนั่นแหละก็คือการที่คุณเกมระบบเกม fiat เนี่ยคืออย่างนี้คุณพิมพ์เงินได้เว้ยเขาไม่ได้ห้ามเพียงแต่คุณต้องพิมพ์ไปพร้อมๆกับดอลลาร์คือค่าค่าเงินของคุณอะเมื่อเทียบกับดอลลาร์แล้วอะมันต้องแบบเสื่อมค่าพอๆกันไงแล้วก็ถ้าเกิดคุณเสือกไปพิมพ์เร็วกว่าดอลลาร์ตอนนี้ดอลลาร์เขาหยุดพิมพ์เขาพยายามจะหยุดพิมพ์อ่าแล้วคุณเสือกไปพิมพ์เยอะกว่าดอลลาร์ค่าความเสื่อมค่าของเงินมันเยอะกว่าอ่ะมันก็จะมีปัญหาอย่างนั้นแหละเมื่อคุณเอาดอลลาร์เพราะมันยังใช้เป็นหน่วยในการซื้อพลังงานซื้ออะไรจากต่างประเทศออกมาเนี่ยเออมันก็เลยยังเดือดร้อนอยู่เนาะก็ขอให้ชาวไนจีเรียโชคดีเนาะอ่าของผมเราประมาณนี้แล้วกันครับ